ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนำครับ
แน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมมีไอดอลวงหมอลำอยู่นำผม รับรองว่า เฮาสิรวยแน่ๆเลย
ด้วยด้วยด้วย
ที่รัก เฮ็ดหน้าที่ได้ดีที่สุด
โอ้ย อุ้ย ทนายตุ้มสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ตกใจหมดเลย มาทำอะไรคะ
อ๋อผมมาหาครูกระแตครับ พอดีมื้อเช้านี่เห็นครูกระแตเราฝ้าวออกมา
แคบออกจากบ้าน อ๋อแสดงว่าทนายไปห้ากระเตเรกหัวเช้า แล้วมันเว็บนี่บอกว่าออกมาโรงเรียน อ๋อ คือกระแตมันน่าจะเดินอยู่แถวแถวนี้อะค่ะอ่าทนายตุ้มมีอะไรจะฝากบอกไหมคะ บอกได้เลย
อ๋อบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมถ่าครูกระแต ในห้องพักครูก็ได้ครับ
แต่กระแตมันมีซ่อนนะคะ เดี๋ยวจะยุ่งอ่ามีอะไรจะฝากบอกไหมคะทนายต้องกลับไปก่อนนะ
เอาสั้นบ่ครับ อ๋อสั้นผมบ่เป็นหยังครับ ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ
โอเค
บอกครูกระแตไม่ได้ครับว่าผมมาหา
โอเค
ครับ
เออทนาย
มีอย่างบ่ครับ
เออคือลิลลี่จะปรึกษาเรื่องคดีอะค่ะ เข้าไปคุยข้างในได้ไหมคะ
เอ้า ครูลิลลี่มีสอนบ่แม่นบ่ครับผมว่าผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ
เออทนายคือลิลลี่อยากคุยเรื่องเอกสารนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเราเข้าไปคุยข้างในได้ไหมคะ
แต่ว่าโรงเรียนเขายึดเขา
เข้าไปข้างใน ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
เชิญค่ะ
มาด้วยสิคุณ ไป
อ๋อ ผมว่าผมไปเอาเอกสารทั้งรถมาให้เบิ้งดีกว่ามันจังสิง่ายครับ
นี่เหรอคะ
ครับผม เอาจริงๆแล้วถ้าครูกระแตยังบ่ทานอาหารเช้านี่ให้ผมสั่งแนวแซ่บๆมาให้กินบ่ครับจังบ่ได้กินอาหารแบบนี้
ของแซ่บๆบ่จำเป็นต้องแพง ก็แซ่บคือกันครับท่านทนาย
แต่ว่าของแซ่บๆเลยครับ กินหลายๆเนี่ยมันก็บ่ดีต่อสุขภาพเด้ครับ มันอาจสิเฮ็ดให้เราท้องเสียได้
ที่พูดพูดกันอยู่นี่หมายถึงอาหารเหรอคะ
เต้ แกจะถามทำไมเนี่ย แกก็รู้ว่าที่เขาพูดกัน ไม่ใช่เรื่องงาน
ว่าแต่ท่านทนายต่อครับ มีธุระอีกอย่างหรือเปล่า คือเดี๋ยวมารบกวนคู่กระแตตั้งแต่เช้าแบบเนี้ย
อ๋อ พอดีผมมีเรื่องคดีสิมาเว้านำครับ
เรื่องคดี แต่เป็นหยังคือบ่บอกตั้งแต่ใส่บาตรให้มันจบครับ คือปล่อยให้คู่กระแต ไปบอกผมถึงบ้านแบบสองต่อสอง
ผมก็สิเว้าอยู่นี่แหละครับ พอดีครูกระแตเพิ่นออกบ้านมาก่อน อ่าก็เลยได้เว้ากับคุณยายคุณยายก็เลยชวนผมไปกินข้าวแลงนำครับ
โอ้ยเสื้อกินข้าว แกก็ส่วนทุกคนนั่นแหละครับท่านทนายขนาดเด็กวัดยังได้ไปกินข้าวบ้านเล่าครับ
แม่นครับ เราก็ชวนทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> ยกเว้นเจ้าที่เราบ่ได้ชวน
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถึงเวลาเข้าแถวแล้ว ทั้งคู่กลับบ้านกันไหมคะ
ได้สิคะ เดี๋ยวไว้เลิกเรียนตอนเย็นผมมารับคุณนะ แบบส่วนตัว
ได้ครับ เดี๋ยวตอนเย็น ผมซื้อของแซ่บๆไปกินกับคุณยายนำด้วยครับ
โอ๊ย ไปกันได้แล้วค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันน่ะตายแน่กระเตย
ไม่เอาอ่ะแก อึดอัด แค่นี้ก็จะอ้วกแล้ว เครียด
แต่ทนายตุ้มอ่ะ ก็ออกตัวเร่งมากเลยนะ
เรื่องทนายตุ้มนี่ ไม่ต้องให้เขาช่วยเรื่องคดีแล้วได้ไหมแก ตัดจบๆไปเลยอะ
ไม่ได้ อุ้ยถ้าเขาไม่ช่วยฉันนี่ไป มีปัญญาที่ไหนหาตังค์มาคืนแกอะ
ฉันไม่เอาแล้วก็ได้เงินอะ
เฮ้ย อย่าเร่งตัดปัญหาแบบนี้ ถึงแกไม่เอาแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่ฉันไปยืมไปกู้เข้ามายังไงฉันก็ต้องคืน
โอ้ยแก ฉันทำยังไงดีอะแก ฉันเครียดนะเนี่ย
แกก็ คิดเอาเองละกัน ฉันไปแล้ว ครั้งนึงอะนะฉันเคยอิจฉาคนสวยๆมาตลอด มาวันนี้นี่แหละที่ดีใจถึงไม่ได้เกิดมาสวยมาก แต่ก็น่ารักแบบกรุบกริบกรุบกริบ
สำหรับเรื่องคดีต่างๆผมนี่แหละครับที่เขามาซอยทุกคนบ่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่ดินถือกลั่นแกล้งจากผู้มีอิทธิพล และกับปัญหาการเอารัดเอาเปรียบครับ
เดี๋ยวครับคุณทนายขออนุญาตถามนิดนึงครับ แล้วเป็นอย่างจู่ๆคุณทนายจึงยื่นมือมาซอยพวกเขาล่ะครับ
ครับก็ย้อนว่าผมเป็นห่วงพี่น้องบ้านเฮา แล้วผมก็เป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้าคือกันมือหนึ่งผมได้ดีขึ้นมาผมก็เลยอยากกลับมาตอบแทนพี่น้องบ้านเฮาครับ เอาจริงๆแล้วผมเข้ามาด้วยความหวังดีครับบอกคือจังคนต่างถิ่น เฮ็ดโตคือจังห่วงใยแล้วก็เข้ามาเฮ็ดงานขูดรีดค่าไถ่แพงๆคือจังคนอื่น
อ๋อคือจังบ่แค้นมันบ่
ครับ อันนี้ผมไม่ได้เบาเลยครับ <laughs> ให้พี่น้องคิดเบิ่งดีๆนะครับว่าผู้ใดเข้ามาด้วยความหวังดีแล้วก็ผู้ใดเข้ามาด้วยความจอมปลอม แล้วก็หาผลประโยชน์จากพี่จากน้อง เอาจังซี่ดีกว่าครับทุกคน ผมว่าเฮาไปหาหยังกินดีกว่าครับ ผู้ใดมีหยังขายเดี๋ยวผมซอยอุดหนุนครับ
บ่มีลัมโบกินีบ่มีรถเฟอร์รารี่ขอบอกคนดีอ้ายมีแต่รถไถ บ่แม่นไฮโซไซตีอ้ายแค่ผู้ชายอินดี้บันบานจังซีละมันโคตรจริงใจ ให้เจ้ามาวาน